พี่น้องเบิ่งผักเสี้ยนที่ล้างแล้ว ตากตากลมให้มันแห้งให้มันไอ้ให้มันสลบสลายก่อนเนาะ แล้วก็มาล้างสามน้ำพู้นน่ะ นี่ โอ้หลายคักบ่มีหม้อใหญ่สิใส่เลย พู้นน่ะ สงสัยสิได้เอาคั้นในอั่น อ่างล้างจานนี่เลยเบิ่งทรงนี่ หลายคัก ก็มีเกลือเนาะ สิคั้นผักเสี้ยนดองก็มีเกลือ มีเกลือแค่นั้นแล้วแต่ผู้ใดสิใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง หรือสิใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าก็ได้ เพื่อเพิ่มรสชาติแต่บ่ใส่นี่สิใส่เกลืออย่างเดียว เฮ็ดสไตล์เจ้าของล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ล้างเสร็จล้างสามน้ำ เมื่อยแอแลพี่น้องเต็ม สงสัยสิได้คั้นในอ่างล้างจานนี่ล่ะเบิ่งทรง หลายคัก เบิ่งเด้อโอ้โอ้พังพัง ค่ะตามจริงเฮาไปเฮาคั้นแล้วเฮาก็เอาไปผึ่งแดดเบิ่งผึ่งแดดจักสิบนาทีก็ได้ถ้ามีแดดจัดๆนะพี่น้องแต่ว่าอยู่ ต่างแดนมันก็บ่ค่อยมีแดดมื้อแดดมื้อบ่แดดเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเมืองไทยน่ะเอาไปผึ่งแดดถ้าเฮาคั้นแล้วนะ คั้น คั้นมันแล้วเฮาก็ไปผึ่งแดดจักหน่อยให้มันนั่น โอ้นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่หลายบ่ หลายคักหลายแน่ผักเสี้ยนฝรั่งโอ้ยเต็ม เต็มอ่างล้างจานข่อยเลยเบิ่งแหน่ อ่างล้างจานนี่ล้างแล้วอยู่เด้อพี่น้องล้างยังเอี่ยมขัดยังเอี่ยมพุ่นล่ะ กว่าสิเอามาลงนี่ เพราะว่าเราบ่มี ภาชนะที่ใหญ่ส่ำอ่างล้างจานแล้วนะ คิดว่าพี่น้องหลายๆคนก็คั้นเป็นอยู่ดอกเนาะมันก็เฮ็ดง่ายๆเองดอก แค่เราใส่แต่เกลือก็พอ กับน้ำซาวข้าวแล้วแต่เพิ่นสิใส่น้ำซาวข้าวเจ้าของก็สิบ่ใส่ดอก สิใส่แต่เกลืออู้หลายคัก เต็มกะละมังเออบ่ผิด เต็มอ่างล้างจาน สิคั้นเลยพี่น้องอู้หลายคัก ใช้เวลาโดนคักอะนี่มันหลายนะแต่ว่าเราค่อยคั้นไปมันก็ยุบของมันเองล่ะว่า อือฮึ อู้หอมหอม กิน กินกระเทียมเลยเหรอพี่น้องอันนี้ก็ได้ ใส่เวลา ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอิหยังเนาะ garlic อะไรดอกจำบ่ได้ ยังบ่เก่ง ภาษาอังกฤษ เริ่มยุบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เราต้องเปิดน้ำชะโลมล้างมันออกไปนำ ขนาดว่าล้างสามน้ำยังมีเศษไม้ มาจากป่า โอ้คลิปนี้ก็สิยาวคักอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งทรง เราต้องคั้นเอาน้ำ เขียวๆน้ำฉุนมันออกนำจักหน่อยเนาะ ครั้งแรกที่ที่คั้นส้มผักเสี้ยน นอกนั้นก็คั้นแต่ส้มผักหอมซื่อๆ อันนี้ผักเสี้ยนครั้งแรกอะ กินได้ก็กิน แต่เราก็ไปเบิ่งแหน่แต่ว่าสูตรแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเราก็เคยเฮ็ดกินของเราเราก็เฮ็ดตามสไตล์ของเราเนาะ ใส่เกลือสิใส่แต่เกลือซื่อๆ เปิดน้ำใส่ให้มัน ล้างน้ำเขียวมันออกนำก่อนจักหน่อยพี่น้อง น้ำเขียวมันกำลังออก โอ้หลาย เจ้าของเก็บมาแค่ถุงเดียวเองดิเนี่ยอันถุงหนึ่งอันหมู่เพิ่นเอามาให้ เพิ่นไปเก็บทางไกลๆนู่น ออกไปประมาณยี่สิบกิโลพุ่นมั้งนี่ไปเก็บ นี่เจ้าของไปเก็บนี่ออกไปนี่ประมาณสิบกว่ากิโลเอง อยู่ต่างแดนเนาะพี่น้อง เฮาบ่เคยเฮ็ดกิน เฮาก็ต้องหัดเฮ็ดกินเอง อยู่เมืองไทยเฮาก็มีแต่ซื้อ มีแต่ซื้อกินเอา อยู่เมืองไทยก็ได้ อยากกินหยัง อันนี้เฮาไปหาซื้อบ่ได้แล้ว อยากกินหยังก็เฮ็ดเอา น้ำเขียวมันกำลังออกพี่น้อง ล้างจักสามน้ำนี่แหละ อยู่นี่อั่นเคย เคยซื้อนำพี่คนไทยเพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ด ก็เลยขอซื้อเพิ่น นี่ก็เอามาขายให้ เฮาก็หัดเฮ็ดกินเองเปียงว่ะ อันใดบ่เคยเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดแหละเนาะ มุน เริ่มมุนแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าอย่ารำคาญนะพี่น้อง เว้าไปนำเฮ็ดไปนำ <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้องผลงาน ผักดอง ผักเสี้ยนดอง ซิมแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ บัดนี้ก็สิเอาเข้าตู้เย็นไว้เดี๋ยวมันสิเปรี้ยวไปเนาะ เนี่ยเจ้าของเฮ็ดนี่สองมื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง กินได้สองมื้อ เจ้าของสูตรเจ้าของดองใส่แต่เกลือเด้พี่น้องกับใส่น้ำ สิบ่ใส่น้ำเข้ามาสิบ่ใส่อิหยังเลยนะ ใส่แต่เกลือกับน้ำเปล่า แซ่บพี่น้อง สองวันผ่านไปเป็นแล้ว หอมหอมพี่น้อง นี่แล้วได้กระปุกบักใหญ่เลยนี่แล้วเฮาเก็บมาถุงหนึ่งหมูหมูเอามาให้อีกถุงหนึ่งพอแต่มาคั่นแล้วมันก็ยุบลงมันก็ได้นี่แล้ว เจ้าของสิคั้นเอานะพี่น้อง เพราะว่าเฮาคั้นก็ดีคือกัน เพราะว่าเฮาก็สิ เพราะว่าผักเสี้ยนมันสิเป็นขนๆจักหน่อยเนาะขนมันสิได้หลุดออกไปนำมันนะ นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วผักเสี้ยน ได้มางามคัก โอเคเนาะจ้าเนาะแค่นี้ล่ะจ้า